สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีเกมสตูดิโอครับและในวันนี้เรามาอยู่ในเกมยูริออนไลน์ครับในโหมดแมป <Bel> แคบๆนะแต่รอบนี้เป็นทีมนะครับ <Construction. S 2> เอาละผมว่าต้องรีบบ er <Bel> ังเกอร์นี่ของมันต้องมีครับ <Construction. S 2> ถึงป่ะไปไปไปบ <Bel> ังเกอร์ในโหมดนี้นี่คืออย่างเอา cũng tông tó phải thuyền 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 ไปครับไปโอ้ยถอยกลับกันถอยกลับกันถอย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 ไม่อยากไม่อยากเสียไม่อยากเสียคุณผู้ชมว่าเอนจิเนียร์ผมมันจะเข้าไปทันป่ะโอ้ยอย่าเพิ่งมันไม่มีฐานไฟเฮ้ยเอ้าเข้าไม่ได้เหรอมันเข้าไม่ได้อ่ะ ถึงไหม,มโดนเรียบร้อยครับเรากินเม็ดดีได้เยอะละถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ายิ่งเราสร้างไอ้ตัวนี้เยอะมันจะทำให้ ยิ่งเราสร้างฐานแย่เฮ้ยฐานแย่นะฐานแรกเยอะเนี่ยมันจะทําให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่เรื่องนั้นไม่สําคัญแล้วครับเพราะตอนนี้เราจะพล่มไปตัวข้ามกัแล้วโอ้โ oh, หแล้วยิงของไกลกว่านะโอเคครับอยอมแพ้ไปละ <laughs> มาครับผมยุ่มหัวกันเถอะคิวบาบวกกับอันนี้นะครับอิรัก เพื่อน,นผมอีกคนเขาแรนดอมได้คิวบาร์นะครับเรียกว่าซวยใช้ได้เลยนะนายาะตัวดูแถวบ้านนี่แหละ <Unit. S 1> มีอะไรหรือเปล่ายูนิตลอ t Building. New construction options. New ผมปล่อยให้เพื่อนอันนี้ดูเองนะเขาต้องเอาหมามากั้นผมไปข้างหน้าตัวหนึ่งแน่ๆเลยแต่ว่า <Unit S 2> โอ้โหไม่ใช่หมาโดดกัดมันยุ่มหัวมัน New ยุ่มหัวมัน

Unit ready. Making Russia strong. Making Russia strong. Insufficient funds. Building. War miner here Spectrum Relocating sold. operation. Construction complete. Waiting order. Ready. Order received. Making Russia strong. Let's keep the ore moving. Unit ready. Building. <coughs> New rally point established. Primary building selected. Training. New rally point established. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Unit lost. เอ้ยทำไมกองทัพอันนี้ผมถึงแพ้เอ้ยไม่ใช่ทำไมหมาผมมันถึงันเนี้ยเฮ้มช่างเจ้าเล่หลอเกินนะนายเนี่ยเขารอเก่งครับเขารอซื้อเก่งมากเลยคนนี้ Building Primary building selected Unit ready Construction complete Our allies is under attack Building Our base is under attack ผมส่งทหารไปช่วยเยอะไม่ได้นะผมทําได้แต่ส่งเซนที่ไปช่วยอะไม่งั้นผมก็จะแตกเหมือนกันครับเขาพยายามจะเข้าด้านหลังผมนะ โอ้เพื่อนรีบสร้างเมที่แผลทำไมผมเพื่อนผมแตกแล้วแน่ๆเลยผมส่งก็กำลังไปช่วยไม่ได้อะ <laughs> Unit ready. <laughs> <Leap right> Construction <laughs> complete. What is the mission? Unit ready. ready? ready yes, commander. Our ally is under attack. Unit ready. <laughs> Unit ready. Our base is under attack. Waiting on. Ready, ready. yes ready. Our ally is under <laughs> under our <laughs> All miners under attack. Unit lost ready, <laughs> ready for transport. Yes, Commander. My unit is under attack. Unit ready. Construction complete. Our base is under attack. Unit ready. Player new people. Vehicle report. Vehicle report. Unit ready. Vehicle report. Uh -huh. Ready for transport. Yes. <laughs> ไม่ได้ครับอย่างนี้โอ้ผมต้องทำดีเนี่ยผมต้องทำอย่างไดดีอุ้ย

อ่าฮะผมกูไม่ไหวแล้วครับจ้าผมไม่ไหวแล้วจ้า โอ้ผมไม่ไหวแล้วครับจ <'t> <workers> ่าโอ้จ <ps> ่าผมไม่ไหวแล้วอ่ะรถผมจะหมดแล้วครับกาโอ้โอเค อถ้าผมทำลายสีม่วงนี่หมดผมก็ยังจะพอเล่นได้อยู่เดือยจัดอะไรกันครับเนี่ย โอ้โซหาดิสเกมโอ้จริงครับอ่าแตก